สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Aranya Studio ข้อคิดสอนใจคลิปนี้นะคะ Aranya จะมาพูดเรื่อง เพื่อนแท้ที่คอยอยู่เคียงข้างเราค่ะ ในเรื่องของเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือเราที่คอยอยู่เคียงข้างเราในยามที่เราลำบากและเดือดร้อน เราทุกคนนะคะต่างก็ดิ้นรนหาความสุขมาใส่ตัว ความสุขที่ว่านี้ไม่ต่างอะไรจากเพื่อนจอมปลอม เพื่อนที่ไม่รู้จักอิ่ม เพื่อนที่ไม่รู้จักพอ เพื่อนที่ทำให้เราลืมหน้าที่ที่จะทำในการเกิดมาเป็นคน และเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราได้ไม่นานก็ต้องจากกันไป แต่กลับสร้างวิบากกรรมต่างๆให้กับเราไว้มากมาย ส่วนความทุกข์ที่เราเกลียดและกลัวมัน กลับเสมือนเป็นเพื่อนแท้ เป็นเพื่อนที่คอยเข้ามาเตือนสติ ให้เราได้ตื่นรู้ในความจริง ที่ว่าโลกใบนี้นั้นไม่มีอะไรที่ยั่งยืน ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง แม้สักอย่างเดียว เพราะในยามที่เรานั้นเดือดร้อน ในยามที่เรานั้นลำบาก ในยามที่เรานั้นขาดแคลน นอกจากความทุกข์ที่เป็นเพื่อนแท้แล้ว ในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่ง เพื่อนแท้ที่จะคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้แก่เรา คอยให้กำลังใจเราอย่างแท้จริง นั่นก็คือบุญนั่นเองค่ะ บุญนั้นเป็นเพื่อนแท้ที่คอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา บุญนั้นจะคอยสนับสนุนให้เรามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง บุญนั้นจะคอยตัดรอนสิ่งที่ไม่ดีให้ไปจากเรา บุญนั้นจะคอยติดตามและตามเราไปตลอดทุกที่ และติดตามไปส่งผลในทุกภพทุกภูมิที่เราเกิด อีกทั้งยังเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหน มีนิทานธรรมะเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อคิดสอนใจให้เราได้เป็นอย่างดี เรื่องนั้นมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งต้องคดีความและถูกศาลตัดสินให้ประหารชีวิต ก่อนที่เขาจะตายนั้น เขาได้ขออนุญาตผู้คุมเพื่อไปร่ำลาเพื่อน เมื่อเขาได้รับอนุญาตแล้ว เขาจึงรีบตรงไปหาเพื่อนคนแรก ซึ่งเป็นเพื่อนที่เขารักมากที่สุด เวลาที่จะไปไหน ไปทำอะไร เขาก็จะไปด้วยกันเสมอ และไม่เคยห่างจากกันเลย เขาจึงเล่าเหตุการณ์ถึงเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนคนนี้ฟัง แล้วเขาก็ถามว่าถ้าเขาต้องตายไปเพื่อนจะทำอย่างไร จะไปกับเขาด้วยหรือไม่ แล้วเขาก็ได้รับคำตอบจากเพื่อนคนแรก แบบที่ไม่คาดคิดว่า ถ้าเธอตายไป เราก็คงจะจบกันเพียงแค่นี้ หลังจากที่เขาได้รับคำตอบจากเพื่อนคนแรกไปแล้ว เขาก็ได้ไปหาเพื่อนคนที่สอง ซึ่งเพื่อนคนนี้นั้นก็มีความสำคัญต่อเขาเป็นอย่างมาก เพราะเขาเคยทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้เพื่อนคนนี้มาเช่นกัน แต่แล้วพอเขาเล่าเรื่องทั้งหมด ให้เพื่อนคนที่สองได้รับฟัง คำตอบที่เขาได้รับจากเพื่อนคนที่สองก็คือ ถ้าเธอตายไปแล้ว ฉันก็จะไปมีเพื่อนใหม่ เมื่อเขาได้ยินคำตอบจากเพื่อนคนที่สอง ก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก เขาเดินคอตกตรงไปหาเพื่อนคนที่สาม ซึ่งเป็นเพื่อนที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีมาตลอด เมื่อเขาไปพบกับเพื่อนคนที่สาม เขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังเช่นเดียวกัน แล้วเขาก็ถามเพื่อนคนที่สามด้วยคำถามที่เหมือนกัน และคำตอบที่เขาได้รับจากเพื่อนคนที่สามก็คือ ถ้าเธอตายไปแล้ว ฉันจะไปส่งเธอ เมื่อเขาได้รับคำตอบจากเพื่อนคนที่สาม เขาก็ยิ่งรู้สึกเสียใจมากกว่าเดิม สุดท้าย เขาจึงตัดสินใจไปหาเพื่อนคนที่สี่ ซึ่งเป็นเพื่อนที่เขาเองไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กับเพื่อนคนที่สี่มากนัก แต่พอเขาไปถึง และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเพื่อนคนที่สี่นั้นฟัง เขาก็รู้สึกแปลกใจและดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับคำตอบจากเพื่อนคนที่สี่ว่า ถ้าเธอตายไป ฉันจะติดตามไปอยู่กับเธอด้วย เมื่อได้รับคำตอบจากเพื่อนคนที่สี่ ซึ่งเป็นเพื่อนที่เขาเองไม่ค่อยได้ให้ความสนใจมากนัก เขาเองรู้สึกผิดและเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ที่ไม่ได้สนใจและดูแลเพื่อนคนนี้มาตั้งแต่แรก เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาเองก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของเพื่อนคนนี้เลย แต่ในวันที่เขาจะต้องตายไปจากโลกนี้ เพื่อนที่เขานั้นไม่เคยสนใจ ใส่ใจแม้แต่น้อย กลับยินดีที่จะไปอยู่กับเขาด้วย ซึ่งนิทานธรรมะเรื่องนี้นะคะ ได้ให้ข้อคิดสอนใจไว้ดังนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนคนที่หนึ่งนั้นก็เปรียบเหมือนกับร่างกายของคนเรานั่นเอง เพราะในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะบำรุงบำเรอร่างกายของเราเป็นอย่างดี เมื่อรู้สึกหิว เขาอยากจะกินอะไร อยากจะได้อะไร เราก็ดิ้นรนไปหามาให้ทุกอย่าง ปรนเปรอเขาทุกอย่าง แต่พอถึงเวลาที่เราต้องตายไป เราก็ไม่สามารถที่จะพาร่างกายไปกับเราด้วย และเรากับร่างกายเมื่อถึงสุดท้ายของชีวิต เมื่อต้องตายจากกัน ก็จบกันไปแค่นี้ค่ะ สำหรับเพื่อนคนที่สองนั้น เปรียบเหมือนกับทรัพย์สมบัติหรือเงินทองของเรา ในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะดิ้นรนหามันมาทั้งชีวิต เพื่อสะสมและเก็บไว้ ชีวิตทั้งชีวิตที่ผ่านมา เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทรัพย์สมบัตินั้นมา แต่พอเราตายลงไป ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันก็จะกลับไปอยู่กับคนอื่นแทน ซึ่งมันจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่ เราเองก็ไม่สามารถที่จะเอามันไปได้แม้แต่บาทเดียวค่ะ สำหรับเพื่อนคนที่สามนั้น เปรียบเหมือนกับครอบครัว พ่อแม่ ลูกหลาน ญาติพี่น้อง เพื่อนๆของเรา ในตอนที่เรานั้นมีชีวิตอยู่ เราอาจจะเคยช่วยเหลือพวกเขา เพราะเหตุที่เราเคยอุปการะเลี้ยงดูกันมา และเคยช่วยเหลือกันมา แต่เมื่อเราตายจากโลกนี้ไป พวกเขาเหล่านั้นก็จะทำหน้าที่ไปส่งเรา คือจัดงานศพให้เรา และทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้เรา เหมือนกับพวกเขาได้ไปส่งเราแค่ในระยะหนึ่งเท่านั้นค่ะ สำหรับเพื่อนคนที่สี่นั้น เปรียบเหมือนกับในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็มักจะไม่ให้ความสำคัญ แต่เมื่อเราสิ้นลมหายใจ และตายจากโลกนี้ไปแล้ว เพื่อนคนนี้เขากลับติดตามเราไปด้วย และติดตามไปทุกภพทุกชาติ เพื่อนคนนี้นั้นก็คือ บุญและบาปนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ทรัพย์สินเงินทองของเรา หรือครอบครัว พ่อแม่ลูกหลาน ญาติพี่น้อง และเพื่อนๆของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนนั้นต่างก็มีความสำคัญก็จริง แต่เราก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับเรื่องของบุญและบาปด้วย เพราะบุญและบาปนั้นจะเป็นเพื่อนแท้ที่ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ เราควรจะให้ความสำคัญต่อเขาตั้งแต่วันนี้และเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าถึงวันที่เราต้องสิ้นลมหายใจจากโลกนี้ไปแล้ว ต่อให้เราสำนึกได้หรือสำนึกผิด ตัวเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปสร้างบุญสร้างกุศลได้อีกค่ะ นิทานสอนใจเรื่องนี้นะคะก็มีอยู่ว่า อย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาท หมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล คิดดีทำดี ละเว้นความชั่ว ละอายต่อบาป หมั่นสั่งสมบุญให้ต่อเนื่อง เพราะทุกวันนี้เราได้ใช้บุญเก่าไปทุกวัน อย่าประมาทกับชีวิต เพราะบุญเมื่อมีก็สามารถหมดไปได้ จนหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มให้เต็มที่ ผลบุญจะได้ส่งให้เราได้เต็มที่เช่นเดียวกันค่ะ หากท่านใดนะคะที่ได้พบกับเพื่อนแท้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็นับว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง เมื่อคบกันไปนานๆ มิตรภาพก็นับวันจะเบ่งบาน มั่นคงยั่งยืน เพราะเพื่อนแท้จะคบกันโดยไม่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีแต่เรื่องคุณประโยชน์อย่างเดียวที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์ มีแต่ความเคารพรัก ความศรัทธา และปรารถนาดีต่อกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม YouTube ช่อง Aranya Studio กลับมาพบกันใหม่ในรายการ ข้อคิดสอนใจ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ